สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Rerun กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากคราวที่เราไปที่เราเปิดตู้ rerun ของยุยปีใหม่และก็โคโกโรปีใหม่ไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เปิดเผื่อได้ไงเปิดเผื่อหวังได้ เหมือนอะแบบผมคิดว่าในใจนะแบบถ้ามันได้เหมือนแคลปีใหม่ก็จะดีนะครับผม ในคลิปนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้ทีมเวทของผมสมบูรณ์แบบครบเครื่องที่สุดที่ทำได้นะครับผมนั่นคือเนเนกะปีใหม่นั่นเอง นี่คือตัวละครที่ควรเอาไปยืนคู่กับแคลปีใหม่อย่างมากที่สุดอย่างหาไม่ได้เลยนะครับผมคือควรมีเว้ย ทีมเวทควรมีเนเนกะปีใหม่ไปใส่ในทีมนะครับผม บอกเลยนะครับว่าทีมเวทผมมันจะโคตรจะครบเครื่องทุกอย่างมันจะ it's done you know แค่มีเนเนกะปีใหม่ คือทุกอย่างมันจบแล้วนะครับผมคือต้องการเธอแค่คนเดียวเว้ยตอนเนี้ย อัตรา rate นะครับผมอยู่ที่ 0.7% เหมือนเดิมนะครับ ก็ นะ ขอได้ไหม ได้ไหมเนเนกะปีใหม่ได้ไหม for my team เวทของฉัน เนี่ยคือแคลปีใหม่รออยู่นะเนเนกะเข้าใจปะเนี่ยแคลปีใหม่เนี่ยรอเธออยู่เว้ยแค่ต้องการให้เธอออกมาแค่นั้นและ ที่เหลือมันจะ โอเคมากแล้วมันจะจบเลยนะเข้าใจว่าได้เนเนกะปีใหม่ อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลยโตฟรีแล้วกันนะครับผม ไป โอ้ย โตฟรีมันจะแก้เกลือได้ไหมเนี่ย โอเคมา ว้าหวังว่า เนเนกะปีใหม่ จะออกมาให้ผมได้ทำทีมเวทในเกมนี้กับเขาสักทีนะครับผมทีมเวทมันจะ success มากสำหรับผมนะเนาะ มา multi แรก เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม หวังว่าในคลิปนี้เราจะไม่เสียเยอะเกินจนไปนะครับ ก็มีเท่าไหร่อย่าเสียเยอะเข้าใจปะ มา ลุย โอเค multi แรกก็จัดให้กูเกลือซะแล้วไง สภาพภาพนี้ที่เห็นที่คุ้นเคยภาพเดิมๆเกลือ everything is เหมือนเดิม โอ้โห เล่นในกาปีใหม่ แค่เธอคนเดียวเว้ย ฟังให้ดีนะ It's only you เว้ยแค่เธอคนเดียว มันจะไปยากอะไร ใช่ไหม แค่ออกให้แค่ตัวเดียวแล้วทุกอย่างมันจะจบแล้วนะ ไปกันต่อที่ multi ที่2นะครับผม ลุย โอ้โหนึกว่ามีขึ้นดาวน์โหลดดิ้งไม่มี ตกใจเลย
仲間が増えますよ。
ทอง3เหมือนเมื่อกี้อีกโอ้โห จะไม่คิดจะออก3ดาวให้เลยใช่ไหม ไอ้ 0.04% ที่มันจะหลุด rate ให้กูเนี่ย <laughs> ไม่คิดจะออกให้เลยใช่ไหม แต่อย่าหลุดเลยดีกว่าเอานาฬิกาปีใหม่มาแล้วจบเลย 0.7 เนี่ย 0.7 เนี่ยจริงๆ แค่ 0.7 ไว้เพื่อนมันไม่ได้ยากเลยเข้าใจเปล่า It's not hard you know มันไม่ได้ยากวันที่3นะ ไป โอ้โห หรือมันยากวะ
素敵な仲間が増えますよ。
<laughs> หรือมันยากวะแม่ง ทอง2โอ้หนักกว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ โอ้ยเขียวปีใหม่ ต้องการในกาปีใหม่จริงๆ เพื่อทุกอย่างทีมเวทของฉันมันจะครบ มันจะจบ ไงเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นปกในนาฬิกาดีกว่า
せっかくだから
อาจจะเพิ่มดวงได้ไม่มากก็น้อยนะ
いろいろ願い事したいわよね。あんたは何を願うの？
เนเนกาอยู่ไหน
私のこと？
หวังว่าสูตรวอลเปเปอร์มันจะยังคงใช้ได้นะ ถ้าใช้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะใช้สูตรไหนได้ในเกมนี้นะแม่ง เกมนี้คือสูตรที่ผมใช้ทุกครั้งแม่งไม่เคย work เลยเว้ย ก็มีแต่สูตรวอลเปเปอร์นี่แหละที่ผมพึ่งพาได้นะฮะ ปรับลำดับ อ่ะ เนเนกะ
私に使いたくなりました。
ออกให้หน่อยนะ ขอร้องล่ะ please
私の中にデータ。
มา multi ที่4นะครับผม ไป ยังอีกเหรอ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห โอ้สองทอง โอ้ย ท่านผู้ชมครับเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ มันเริ่มมีกลิ่นแปลกๆแล้วนะกลิ่นเค็มๆเนี่ยแม่ง เนเนกะครับ ไม่เอาอย่างนี้สิครับอย่าเล่นลิ้นเข้าใจไหมผมไม่มีเพชรเยอะที่จะเปิดพอถึงการันตีนะ บอลติที่5แล้วนะเนเนกะออกให้หน่อย มาแล้วใช่ไหมใช่ไหม5 multi แล้วจบเลยนะเนเนกะ เข้าใจเปล่า
仲間が増えますよ。
ใช่ไหม ตัวที่6มา จบเลยนะเนเนกะนะ ขอร้องเนเนกะได้โปรดละ สาวน้อยเวทมนต์เอา กูไปสาวน้อยเวทมนต์ซะอย่างนั้นน่ะโมนิก้าโอ้โห
魔法提督ラブリーモニカ、空に代わって指揮を執る。
อยู่ๆก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ซะอย่างนั้นเหรอโอ้อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรสาวน้อยเวทมนต์ก็ยังได้อะวะ ตอนเธอมา skill เธอทำอะไรได้วะโมนิก้าเนี่ยแม่งโอ้ยกูเลยก็นึกว่าได้เนเนกะซะแล้วไง อะโธ่ Wait a minute นะครับผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่าโมนิก้านี่มันทำอะไรได้วะจำ skill ไม่ได้ Where ไหนเอ่ย นี่ ทำ damage ศักยภาพศัตรูตัวเดียวลดพลังป้องกันอ่ะฮะ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนในขอบเขตตบตีเพิ่ม HP เฉยๆแต่มันก็เก่งอะแหละเก่งตรงที่มันมีลดป้องกันศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage กายภาพให้เพื่อนด้วยโอเค เฮ้ยเนเนกะส่งโมนิก้า Magical Girl มาทำไมไม่เอาสิเนเนกะฉันต้องการเธอในร่างปีใหม่เว้ยวันติดที่6นะ ไป ยังไม่ออก โอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โหแล้วนี่สองทอง เกลือมาก อ้อย ผมบอกแล้วตอนนี้เนี่ยใช้ดวงไปกับแคลหมดแล้วเนี่ยแคลปีใหม่คือดูดดวงผมไปหมดแล้วในเกมนี้เนี่ยแม่ง มันจะมีเหลือดวงอะไรเราใช้ไปกับแคลหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย วติที่7นะครับผม นั่นไงกูว่าแล้วว่ากูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยตอนนี้คือแบบ
素敵な仲間が増えます。
ถ้าหลอดดวงผมเต็ม100เนี่ยผมคงเหลือ0แล้วแหละแม่งคือใช้ไปหมดเกลี้ยงไม่หมดเกลี้ยงหลอดไม่มีเต็มไม่มีเติมเลยอะตอนนี้ เฮ้ยแต้มดวงผมใช้ชีไปหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้เพชรที่เหลือผมก็คงน่าจะเอาไปโยนทิ้งแล้วตอนนี้ เปิดได้ก็แค่หวังลึกๆว่าจะออกให้นะ เฮ้ย เหลือกันอีกแค่3 multi สุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชม3 multi นี้ก็ ภาวนากันนะครับว่าเนกาจะออกให้ผมนะ ไป โห ลุงไม่ยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย
仲間が増えますよ。
ลุงสักตัวยังไม่โผล่หน้าไม่เห็นนอกจากโมนิก้า Magical Girl เมื่อกี้แล้วนี่คืออะไรโอ้ย โอ้เงิน9ทอง1โอ้ my god what กู ask real for real ปะเนี่ยโอ้โหนี่กูเห็นอะไรกูเห็นเกลือใช่ไหม โอ้ย เนเนกา
からこそ自分
มันไม่ได้ออกยากเลยเนเนกะ
お役こそこそ隠れるのは終わりです。
มันไม่ได้ออกยากเลย
これから先
เข้าใจไหม โอ้ my god
あなたとその仲間たち。
2 multi ที่เหลือนะครับผมไป ยังโอ้โห เฮ้ย
素敵な仲間が増えますよ。
หมดแล้วผมเชื่อว่าหมดแล้วจริงๆอ่ะตอนเนี้ยไม่โอกาสได้คือแทบจะลิบหลี่แล้วอ่ะตอนเนี้ย โอกาสที่ผมจะได้ในรายการปีใหม่คือลิบหลี่มากๆนะครับตอนนี้ โอ้ยกูเครียด แล้วถ้าผู้ชมได้ในรายการใน multi เท่าไหร่ก็บอกผมกันด้วยแล้วกันเผื่อผมเชื่อเลยว่าน่าจะมีคนโดนการันตีอ่ะเอาง่ายๆเลยนะ โอเค multi สุดท้ายนะครับผมไม่มีเพชรฟาร์มแล้วเนี่ยตอนนี้หมดทุกอย่างแล้วนะ ก็หวังว่า เกมนี้ยังจะรักผมอยู่นะครับผม <laughs> ขอได้ในกาปีใหม่ได้ไหมอ่ะ มา3 2 1ลุย เรียบร้อย โอ้โห
素敵な仲間が増えますよ。
กูไม่น่าหวังเลยนะแม่ง เอโมนิก้าเมจิโคโกจะมาทำไมวะ ถ้าได้ในรายการกูก็จบวะเนี่ยเฮ้ย เห็นแล้วผมเครียดเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม
鏡。
ผลึกนางฟ้าผมมีเท่าไหร่เนี่ย
主様、旅の準備を整えて、
16,000 กูโห
より充実した冒険をいたしましょう。
<laughs> มี16,000แล้วเหรอโคตรเยอะเลย โอเคก็กระดองต่อไปแล้วกันนะผลึกนางฟ้าเก็บไว้ยาวๆเลยแล้วกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้ว10 มัลติที่เราเปิดกับเนเนกาไปก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับผม
私の冠がはない。特定の条件を達成すると
แหลกสลายไปในพริบตานะฮะ
報酬がもらえますよ。
โอ้โหแม่งมาเป็นเพลง
頑張りましょう。
แต่กลับได้สาวน้อยเวทมนต์มาแทนก็ไม่รู้ว่า <sighs> แม่งเอ้ยสาวน้อยเวทมนต์มาทำไมวะ ผมก็ยังขาดตัวอีกเยอะเลยในเกมนี้ที่แม่งมีโอกาสหลุดเลยให้ผมได้นะแม่ง คิดดู เดี๋ยวผมเชื่อเลยอนาคตตัวใหม่มาพร้อมหลุดเลยให้กูเสมออ่ะกูบอกให้เลยนะ คือแบบจะหลุดเลยเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วแหละ <laughs> โอ้ยกูเครียด ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะแม่งเลย เนี่ยถ้าผมเปิดได้เนเนกะปีใหม่มานะทีมเวทในฝันของผมมันเป็นจริงแล้วอะ คือแบบเอาเนเนกะธรรมดามาเนเนกะปีใหม่มาเคียวปีใหม่มา โอ้โหสามตัวเนี่ยแล้วก็แบบโคโกโร princess และก็ซาเลนคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหบอกเลย buff ยับยับเอาเคียวปีใหม่ตีหนักๆจุๆโอ้โห เนี่ยภาพในฝันของผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ยแต่มันเป็นแค่ฝันไงมันไม่ใช่ความจริง ให้ตายเถอะ ทำไมผมต้องมาเกลืออะไรอย่างนี้ด้วยวะแม่งเกมนี้แม่ง <sighs> หวังว่าเขาน่าจะมาแก้ตัวให้ผมได้นะเกมนี้บินคอน คราวหน้าก็อย่าทำให้ผมเกลือแล้วกัน ผมยังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่นะ ก็อัพดาวตัวละครพวกนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอย่ามันย้อนดาวได้ แปะ
何か素敵なことがありそうです。
โอเค โทโมะ5ดาว
剣士の頂に到達したね。
หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค หวังว่าในคลิป ข้างหน้าเราจะไม่เกลือนะครับ อยากจะเหลือตัวหนึ่งฮะเอาไป
ミサギのいたずらは止まらないよ。
โอเคนะครับผมท่านผู้ชม
自分の
งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
私は見守るレ
สวัสดีครับ